สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาติดตามนายกรัฐมนตรีของไทยคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะผู้นำระดับโลกนะครับในการเดินทางพบปะกับผู้นำระดับโลกชาติอื่นๆในช่วงที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆเลยนะครับ
จริงปะเนี่ยเขาเดินทางพบผู้นำระดับโลกแล้วเหรอเขาแต่งตัวไงกูไม่ได้ตามเลย
ใช่ครับ โอ้โหนี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ
ดี
น่าสนใจมากครับผม
ทำไมมันน่าสนใจยังไง
เว็บไซต์ข่าวของรัสเซียนะครับซึ่งมีคนติดตามทั่วโลกนะครับและอ่านกันอย่างกว้างขวางทุกหมู่เหล่าเลยนะครับทุกๆบ้านต้องอ่านเว็บนี้ครับแม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็ติดตามข่าวจากเว็บไซต์ข่าวรัสเซียแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับได้บอกว่าผู้นำของไทยเนี่ยนะครับเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นนักการเมืองระดับโลกนะครับมีออร่าเปล่งประกายเฉิดฉายมากในเวทีโลกถึงขั้นทำให้วลาดิเมียร์ปูตินหมองไปชั่วขณะเลยทีเดียวครับวลาดิเมียร์ปูตินหมองไปชั่วขณะเลยทีเดียวครับ
อืม อืม เดี๋ยวนะเขาโดนราหูอมเหรอครับ
ไม่ใช่ครับคือออร่าของนายกเศรษฐาเนี่ยไปดับปูตินครับ
แล้วเว็บไซต์ข่าวของรัสเซียพูดว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับผม
อันนี้เนี่ยเขาพูดไปทำไมฮะ
เขาบอกว่าผู้นำของเราเนี่ยนะครับ classy มากๆนะครับถึงขั้นว่าเป็น Talk of the Town เลยทีเดียวนะครับ
เหมือนมึงแค่สรรหาคำมาพูดอ่ะ
จะได้เข้าใจพร้อมกันครับเดี๋ยวจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ
อ๋อ เรื่องใหญ่เหรอ
ใหญ่สิครับ
A touch of fashion แฮ่ไม่ใช่สิแฟชั่น
แฟชั่นครับ
อ๋อครับผม
มันก็เป็นการ express อย่างหนึ่งนะครับ
Express ด้วย
เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบ global แบบสุดๆเหมือน
Global ด้วย
global citizen เหมือน global politician นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Digital Sock นั่นเองนะครับซึ่งทำงานอยู่บนระบบบล็อกเชนที่ถือว่าเป็นการ decentralize นั่นเองนะครับและกลิ่นเนี่ยก็จะกระจายในวงกว้างไม่เกินรัศมี 4 กิโลเมตรครับถามว่าทำได้อย่างไรก็เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเขียนโค้ดเนี่ยนะครับลงไปแป๊บเดียวนะครับก็สามารถทำงานได้ทันทีเลยครับสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับผม
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ Digital Sock เนี่ยนะครับคุณเนี่ยต้องใส่ตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านของคุณเท่านั้นนะครับ
เอ้า ผมอยู่ตรงไหนผมใส่ตรงนั้นไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันจะไม่ไปสร้างพายุหมุนครับ
ฮะ
พายุหมุนทางกลิ่นเนี่ยครับที่จะกระจายไปในวงกว้างก่อให้เกิดพายุหมุนทางกลิ่นเนี่ยนะครับ 7-8 รอบเลยทีเดียวนะครับ
มึงพูดถึงตีนใช่ไหมเนี่ย
Sock ครับ Digital Sock ครับ
อ๋อซอกโทษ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 เออ
Digital Sock ซึ่งก็เหมือนว่า soft power ครับ
เออ
ที่มีภาษาไทยที่มีแบบนักเป่านักเขียนกลหรือสักอย่างที่เขาเรียกว่าภูมิพลังวัฒนธรรมครับ
อืม อ๋อ
คือต้องบอกนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเราเนี่ยคิดมาแล้วนะครับ เราต้องพยายามออกจากวิกฤตให้ได้เร็วที่สุดครับ มันมีวิกฤตถึง 3 อย่างด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเท้าสาก วิกฤตตาปลา แล้วก็วิกฤตพีเดียครับ วิกฤตพีเดียครับวิกฤตพีเดียครับ ถ้าเกิดเราไม่รีบนะครับ ลุงตู่อยู่ต่อนะครับ ปากท้องรอไม่ได้ เราต้องไปกันกับ Digital Sock นั่นเองครับ สวยจังเลยครับเนี่ย
ครับผมหน้าเหรอครับ
ถุงเท้าครับสี
อ๋อครับผมครับ
คืออยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการ express ขนบของถุงเท้านะครับและต้องบอกเลยว่ามันเป็นโปรโตคอลการแต่งตัวของชายยุโรปที่เป็นการแสดงออกถึง a touch of fashion นะครับเป็นการแสดงออกถึงความร่วมสมัยความเป็น liberal ของเราครับ คืออยากจะเรียนแจ้งทุกท่านว่าขอให้ออกจากกะลาบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เพราะการจะเป็น global citizen global politician เนี่ยนะครับ เรื่องของถุงเท้าเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
โทษนะ ตอนที่กูใส่กูแค่หนาวตีนนะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิที่เราออกอากาศอยู่ เปลี่ยนถุงกันดีกว่า
อุ้ย
ถุงเท้านะถุงเท้า อุ้ยส้มไม่ได้
ไม่ได้
เขาอิจฉาเขาอกหัก
แล้วอันไหนได้อ่ะอันไหนได้ไอ้
อันนี้
เดียว
นี่ครับ
ชอบ นี่ได้นี่โอเคที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
คือ
กูใส่เบี้ยวด้วยตอนนี้
เดี๋ยวจัดให้ครับท่าน
เนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ครับท่าน
มันดีอ่ะ
ครับผม
ทำงานมานานยังฮะ
นวดเหรอครับ
พิธีกรไงโถ่เอ้ย มาบอลเชียว
ล้อเล่นล้อเล่น